ลองแฟนซื้อให้อีกแล้วน่ารักอ่ะ เฮ้สาวๆ นี่ใกล้รายอแล้วมีเสื้อใส่หรือยังจ๊ะ
น้องคงใส่ชุดเดิมอ่ะพี่อยากเก็บตังค์ไว้มากกว่า ชุดรายอเดี๋ยวนี้แพงแพง
ว้ายอาจจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนเนี่ยรายออ่ะน้องเขาใส่เสื้อแบบจัดเต็มนะเออเสื้อมันต้องแบบแพงๆมันจะถึงจะดูดี
จริงพี่รายอใครๆเขาก็ใส่ชุดกันแบบจัดเต็มทั้งนั้นแหละ ไปใส่ชุดเดิมอ่ะอายเขาคนเขาจำได้หมด
หนูก็อยากมีอ่ะพี่แต่ว่าทำไงได้อ่ะหนูก็ไม่ได้มีแฟนรวยเหมือนพี่นี่เห็นซื้อชุดรายอใหม่ให้ทุกปีเลย
อิจฉาไม่ได้นะน้องเรื่องแบบนี้มันต้องดูบุญวาสนาของคนด้วยแฟนพี่โทรมาด้วยแหละเขาบอกว่าเออเขาซื้อชุดรายอแบรนด์มาเลยนะน้องโอ้ยหลายพันประมาณห้าพันพี่ได้ยินแบบอื้อหือเขาบอกว่าโอ้โหสวยมากเหมาะกับพี่มากเลยเหมือนมาดามเลยน้อง
อุ้ยเท่าไหร่นะพี่
ห้าพันนิดๆเองน้อง
ห้าพันเหรอพี่ เดี๋ยวหนูคำนวณก่อนนะแป๊บนึง
คำนวณอะไรอ่ะ
โอ้ยพี่ไม่ต้องรู้หรอกนะ
เมื่อไหร่น้องจะมีวาสนาเหมือนพวกพี่บ้างเนี่ยแล้วแฟนพี่ซื้อให้แค่ชุดอย่างเดียวเหรอ
ไม่ใช่เสื้ออย่างเดียวน้อง นี้เห็นไหมเนี่ยนี่สร้อยมือใหม่แหวนใหม่ น้องรายอทั้งเทียเขาจะใส่อันเดิมๆไม่ได้นะโอ้แฟนพี่อ่ะใจป๋ามากเลย
ปีนี้นะหนูก็จะไปถอยเซ็ตใหม่แบบจัดเต็มมาเลยพี่ รอดูเลยนะ จะต้องเด่นที่สุดในอำเภอค่ะ
อิจฉาพวกพี่จริงๆเลยอะค่ะพี่พี่อันนี้หน่อยสิ
ได้ได้แป๊บหนึ่งพี่ส่งงานก่อน โอเค ไป
น้องถามอะไรหน่อยสิทำไมพี่มีเสื้อสวยๆใส่รายอทุกปีเลยอะเงินเดือนพี่ก็เท่าน้องนี่ แล้วพี่เอาเงินมาจากไหนอะ
โอ๊ยพี่ก็ไม่อยากจะบอกหรอกนะ แต่ว่าเห็นว่าเราเป็นคนกันเองอะแต่พี่จะบอกให้ก็ได้ พี่อะผ่อนเอา
ผ่อนนี่ผ่อนยังไงอะพี่
โอ้ยต้า ก็ผ่อนจ่ายเป็นเดือนเดือนเป็นงวดๆไงต้า
พวกเสื้อผ้าที่พี่ใส่ทุกปีน่ะเหรอ
อืมมันก็ใช่นะ แต่มันก็ไม่ใช่แค่เสื้อผ้าหรอก ทุกอย่างเลยแหละ
คือยังไงนะพี่มีผ่อนอะไรได้อีกเหรอ
โอ้โห ต้านี่ไม่รู้อะไรเลยนะ นอกจากชุดแล้วเนี่ย เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า แหวนสร้อยนาฬิกาอะไรก็ผ่อนได้หมดเลย
แม่ฉันรู้แล้วว่าทำไมพวกเธอมีชุดสวยๆใส่ตลอดที่แท้ก็ใช้วิธีนี้นี่เอง
เอ้าแล้วมันทำไมล่ะพี่
มันก็ไม่ทำไมหรอกนะน้องก็แค่ถ้าไม่มีอ่ะไม่ต้องฝืนให้มีเหมือนคนอื่นเขาอ่ะจนก็หัดเตรียมตัวซะบ้างนะว่าทำไมทุกเที่ยงกินแต่มาม่าตลอด
แหมก็หนูไม่ได้มีแฟนรวยเหมือนพี่นี่ จะได้มีคนเปย์ให้ตลอดเวลา เราไปกันเถอะชิต้าไป
พรุ่งนี้จะรายอแล้วเดี๋ยวโทรหาชิต้ากับหมวยดีกว่า
พี่นับโทรมาทำไมเนี่ย
สมัยก้มค่ะ
วะอะลัยกุมุสสลามค่ะ
อ่าพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่ไปรับนะจะไปงานรายอพร้อมกันนะบอกหมวยด้วย
ได้ค่ะพี่
พรุ่งนี้อ่ะใส่เสื้อสวยๆหน่อยนะ
ต้องใส่ชุดสวยๆเลยเหรอ หนูไม่มีเงินนะคะพี่
ไม่ใช่อะไรพี่อายคนวันรายออ่ะเขาใส่เสื้อกันสวยๆทั้งนั้นแหละถ้าไม่มีก็ไปยืมใครก็ได้นะน้องหรือไม่ก็ไปผ่อนเอาเหมือนน้องหมวยอ่ะ
ค่ะพี่หนูจะพยายามแล้วกันนะคะ
ยังไงยังไงพี่ขอละกันละงานนี้อืมอืมโอเค
น้องน้องนั่นเพื่อนน้องที่ทำงานหรือเปล่าอ่ะนั่นเหมือนใส่ชุดเมื่อปีที่แล้วหรือเปล่าวะน่ะชุดมันเก่ามากเลยนะน้อง แต่ว่าอีกคนนึงเนี่ยแต่งตัวโอเคอยู่นะคนเนี้ยคนเดียวกับที่น้องบอกหรือเปล่าที่ว่าผ่อนยันถุงเท้าอ่ะ
ใช่จ้ะพี่พี่ก็อย่าไปแซวเขามากนะสงสารน้องเขาชิต้าเขาไม่ค่อยมีตังค์
แบบนี้พี่ไม่อยากให้พาขึ้นรถเลยอะน้องจะพาเพื่อนน้องไปจริงๆเหรอพี่ว่าอายคนแย่เลยนะใครเห็นเข้าอ่ะแต่ถ้าอีกคนนึงอะเออว่าไปอย่างนะ
น้องก็บอกมาแล้วอ่ะพี่บอกว่าให้ใส่เสื้อสวยๆงานวันรายโยทั้งทีเขาก็ต้องจัดเต็มกันทั้งนั้นแหละขนาดหมวยมันยังไม่มีเงินอ่ะมันยังผ่อนเลยพี่ ก็บอกชิต้าไปแล้วขายขี้หน้าชะมัดเลย ชิต้าหมวย ทางนี้ทางนี้จ้าขึ้นมาเลยชิต้าสุดท้ายเธอก็ยังใส่ชุดเดิมนะพี่บอกเธอไปกี่รอบเนี่ยดูแต่อีกคนนึงฮึมจัดเต็มจ่ายตังไปหมดหรือยังเนี่ย
โอ้ยอย่ายุ่งกับหนูเลยพี่รีบไปเหอะหนูหิวข้าวแล้ว
ก็หนูไม่รู้จะยืมเงินใครอ่ะพี่ เสื้อนี้ก็ยังใส่ได้อยู่อะค่ะ หนูก็พยายามรักษาให้มันอยู่ใหม่ใหม่ตลอดนะ
พี่เหนื่อยจะพูดกับเธอแล้วอ่ะชิต้า
แล้วน้องมีแฟนหรือยังล่ะ
หนูยังหาไม่ได้เลยพี่
พี่แนะนำเลยนะให้น้องอ่ะหาผู้ชายรวยๆหน่อย จะได้สบายมีคนมาซื้อชุดสวยๆให้หนูใส่ไง
น้องก็ขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะที่ซื้อเสื้อเสื้อสวยๆให้แถมแหวนเพชรแหวนใหม่วงใหม่ด้วยอืมชิต้าเธอดูพี่สิ มีแฟนดีแฟนรวยซื้อให้ทุกปี
เพื่อน้องอ่ะพี่ทำให้ได้ทุกอย่างอยู่แล้ว
น้องอิจฉาพวกพี่ทั้งสองจริงเลยค่ะ
ขอให้พวกพี่สองคนเนี่ยรักกันนานๆนะคะ มันก็คือเลขเลขมันตรงไง มันน่าจะออกมาซ้ำสองใบ
พี่พี่พี่นับเป็นอะไรอ่ะทำไมช่วงนี้ดูเศร้าๆจัง
พี่ว่านะเขาคงเสียใจเรื่องแฟนเขานั่นแหละ เห็นพูดกันทั้งออฟฟิศเมื่อเช้า
น่าเห็นใจเขาเหมือนกันนะถึงแม้เขาจะชอบว่าพวกเราทั้งสองก็เถอะ
ชีต้าหมวยพี่ขอโทษนะที่พูดไม่ดีกับพวกเธออะพี่คิดผิดมาตลอดเลยอะน้องว่าความสุขที่แท้จริงมันอยู่ที่ของแพงๆพอวันนี้เขาไปพี่ก็ได้รู้ว่าของพวกนั้นอะมันไม่มีค่าอะไรเลยถ้าไม่มีคนที่จริงจังกับเราอะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่ทุกอย่างคือบทเรียน
ใช่ค่ะพี่ ความสุขอะไม่ได้อยู่ที่เสื้อผ้าหรือว่าของแพงๆนะ แต่ถ้าเราพอใจกับสิ่งที่เรามีอะเราก็จะไม่รู้สึกขาดอะไรแล้ว
อย่างในอัลกุรอานที่อัลเลาะห์ตรัสว่าแท้จริงการดำรงชีพที่ดีที่สุดคือการตักวาและการใช้จ่ายในทางที่พอเหมาะความสุขที่แท้จริงมันอยู่ที่ใจค่ะพี่
พี่เข้าใจแล้วชิต้าหมวยต่อไปนี้พี่จะไม่เอาใจไปผูกกับพวกนั้นอีกแล้วพี่จะพยายามใช้ชีวิตด้วยความพอเพียงและพึ่งพาอัลลอฮ์ให้มากกว่านี้
ใช่ค่ะพี่ชีวิตไม่มีทางจำเริญได้หากผูกจิตใจไว้กับการโอ้อวดแต่ถ้าเราผูกใจและการเงินของเราไว้กับความพอใจของอัลเลาะห์เลือกสิ่งที่แสดงถึงความยำเกรงความสุขสงบจะเป็นของเราทั้งโลกนี้และก็โลกหน้าค่ะพี่
ชีวิตคือการเรียนรู้ และบทเรียนที่แท้จริงคือการพอใจในสิ่งที่อัลลอฮ์ประทานให้ จงเลือกความยำเกรงเป็นเครื่องประดับหัวใจ แล้วเจ้าจะพบความสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า